สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง Electronic UBC นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามนะครับ แชร์หรือว่าไลค์ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ นะครับ ก็มี เอฟ ซี ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook คอยติดตามนะครับ วันนี้มีแท็กติกนะนะครับ แท็กติกดีๆนะครับ การหาอุปกรณ์ที่เสียบนบอร์ด โดยเฉพาะคอนเดนเซอร์แบบนี้ capacitor หรือคอนเดนเซอร์นะครับ จะเรียกคอนเดนเซอร์ก็ได้ capacitor ก็ได้นะครับ ถ้าท่านมีเครื่องเสียง มีบอร์ดเครื่องเสียงมีอะไรนี่นะครับ เราอยากรู้ว่านะครับ อุปกรณ์ตัวนั้นเสียหรือไม่นะครับ โดยเฉพาะพวกประเภท คอนเดนเซอร์ที่มีขั้วนี่นะครับ นะครับคอนเดนเซอร์ที่มีขั้วนี่นะครับ แบบอิเล็กโทรไลต์นี่นะครับ C อิเล็กโทรไลต์ก็ C แบบนี้นะครับ นะครับ อย่างในบอร์ด power รถยนต์อย่างนี้นะครับ C อิเล็กโทรไลต์ก็แบบนี้นะครับ บางทีเราไม่อยากถอดนะครับ ไม่อยากถอดนะครับ เรามีการทดสอบว่ามันเสียหรือไม่เสีย โดยการยังไงครับ โดยการสมมุติว่าตัวนี้สงสัยว่าอยากทดสอบว่ามันเสียหรือไม่นะครับ ให้ถอดปลั๊กออกก่อนนะ ถอดปลั๊กหรือภาคจ่ายไฟ ถอดไฟออกจากออกออกก่อนนะครับ แล้วก็เอา C ค่าเดียวกันนี่นะครับ ค่าเดียวกันนะ ค่าเดียวกันคือสมมติว่าตัวนี้ค่าเดียวกันนะสมมุติก็แล้วกันนะครับ อยาก test ว่าตัวนี้มันดีไหม เอาค่าเดียวกันนี่นะครับ บัดกรีนะครับ ใส่ด้านล่างก็ได้นะครับ คือขนานกันเข้าไป ขนานกันเข้าไปก็คือเอาไว้ใต้บอร์ดนะครับ ขนานใต้บอร์ดนะครับ เอาเอาเอาขนานไว้ข้างใต้นี่แหละนะครับ ขนานก็ขนานให้ถูกขั้วนะ นะครับ ขนานให้ถูกขั้ว เราสงสัยตัวนี้ค่าเท่าไหร่อ่าสมมุติว่า สมมุติว่าร้อยไมโครสิบหกโวลต์ ก็เอาร้อยไมโครสิบหกโวลต์ใส่ค่าเดียวกันนะครับ แรงดันนี่แรงดันของมันนี่อย่างอย่างร้อยไมโครสิบหกโวลต์ ก็ใช้ร้อยไมโครยี่สิบห้าก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ แต่เอาตัวที่ดีนะ ค่อมค่อมขนานกับตัวเดิมนี่แหละ นะครับ ก็จะรู้ว่า C ตัวนี้ดีไหม เช่นว่าเสียงแหบอย่างนี้ เสียงแหบเสียงบี้อย่างนี้ เราไม่อยากถอดใช่ไหมไม่อยากถอดหาค่าเดียวกันนี่ มาขนานไปบัดกรีลงข้างข้างใต้ปิ้นนี่แหละนะครับ ขนานลงไปนะครับ ถ้าเครื่องเสียงนั้นมีเสียงแหบเสียงบี้ นะครับ ถ้าเราค่อมตัวดีลงไปนี่ข้างใต้นี่ มันก็จะมีอาการดีขึ้นมาเลยนะครับ นี่คือการไม่ต้องถอด C ออกมา ไม่ต้องถอดคอนเดนเซอร์ออกมานะครับ ค่อมข้างใต้เลย ขออย่างเดียวให้ค่าเดียวกันร้อยก็ร้อยไมโครสิบหกโวลต์ก็สิบหกโวลต์ด้วยกันเหมือนกัน แต่เอายี่สิบห้าก็ได้แล้วแต่สะดวก แต่อยากให้มันต่ำกว่าตัวเดิมค่าแรงดันที่ที่มันจะทนได้นี่นะครับ ตัวนี้กี่กี่โวลต์นี่ ตัวนี้ห้าสิบก็เอาห้าสิบค่อมลงไปห้าสิบโวลต์ ร้อยไมโครใช่ไหมอ่าสมมติว่าตัวนี้นะ สมมติร้อยไมโครหรือเท่าไหร่นี่ ร้อยไมโครห้าสิบโวลต์นะครับ ก็ค่อมลงไปข้างใต้นี่แหละ บัดกรีใต้ปิ้น แต่ก่อนบัดกรีต้องถอดปลั๊กก่อนนะ บัดกรีให้เรียบร้อยก่อนนะ ไม่ใช่ว่าบัดกรีขณะที่กำลังใช้งานกำลังมีไฟอยู่นี่ อย่าไปบัดกรีใส่นะ บัดกรีให้แน่นนะครับ พิถีพิถันข้างใต้นั่นแหละนะครับ ถ้าเครื่องเสียงนั้นเสียงบี้เสียงแหบนะครับ นะครับ ถ้าตัวนี้เสียจริงๆนี่มันก็จะดีขึ้นมาเลยนะครับ ดีเพราะไอ้ตัวนี้แหละนะครับ พอรู้ว่าดีแล้วเราค่อยถอดแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่ลงไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นแท็กติกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คงจะทำให้ท่านได้มีสาระนะครับ ในบอร์ดเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ในบอร์ดเครื่องเสียงนี่นะครับ ก็จะมีนะนะครับ อันนี้เอาให้ดูก็จะเปื้อนฝุ่นหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ พวกคอนเดนเซอร์นี่นะครับ นี่แหละพวกนี้ เมื่อเราอยาก test นะครับ อยาก test ว่ามันเสียหรือไม่เสีย ไม่ต้องไปเสียเวลาบัดกรีออกมาไงนะครับ ค่อมลงก่อน เราอาจจะมีอะไรในลิ้นชักในอะไรอยู่นะครับ ครับความรู้ดีๆ เอามาฝากครับ จะได้เป็น วิทยาทานสำหรับท่านนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็คอยติดตามนะครับว่า ช่องของเรานี่จะมีอะไรดีๆ เด็ดๆนะครับ แล้วก็สงสัยเรื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์ถามเลยนะครับ อย่างน้องที่เรียนอิเล็กทรอนิกส์นี่ไม่เข้าใจเรื่องอะไร ก็เม้นต์มานะครับ อย่าลืมกดกดติดตามนะครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ